ครับ สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์นะครับ น่าจะเป็น suoer หนึ่งพัน วี เอ นะครับ อาการที่ลูกค้าแจ้งมา ก็เปิดไม่ติดนะครับ ตัวนี้ส่งมาจากจังหวัดชัยนาท ก็ส่งได้เร็วนะครับ สองวันถึงเลยนะครับ ระหว่างชัยนาทถึงจังหวัดระยองนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเมื่อกี้สักครู่นะครับว่าจะทะเลาะกับพนักงานส่งพัสดุ ผมก็บอกเขาว่าผมไม่ได้สั่งตัวนี้ ผมไม่ได้สั่งนะครับ เครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องตัดหญ้า ผมก็อ้าวเครื่องตัดหญ้าผมไม่ได้สั่งนะ ผมไม่ได้สั่งนะครับ เครื่องตัดหญ้า เขาก็ถามผมว่าอ้าวชื่อที่อยู่ถูกไหมครับ อ้าวก็ถูกนี่ ผมก็เลยมาดู มาดูนะครับ เอ๊ะชื่อที่อยู่ก็ถูก ยังไงผมก็ไม่ได้สั่งนะ เครื่องตัดหญ้า แต่ว่ามาดูผู้ส่ง อ๋อ มาจากจังหวัดชัยนาท ผมก็เลยขอโทษพนักงานส่งพัสดุไปว่า เออ ผม ผมมีความเอะใจว่า เออ ลูกค้าอาจจะเอาใส่กล่องเครื่องตัดหญ้ามาอะไรประมาณนี้ ก็เลยขอโทษเขาไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าตัวนี้อาการเปิดไม่ติดจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลย เออ แจ้งลูกค้านะครับ ตรงนี้นะครับ บุบ บุบ บุบนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าบุบตั้งแต่เมื่อไหร่ บุบเข้าไปข้างในนะครับ กล่องลังนะครับ ตรงนี้นิดนึง ไม่รู้ว่าจะเสียหายถึงข้างในหรือเปล่า เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยนะครับ ตั้งแต่แกะกล่องเลยนะครับตัวนี้ผมได้ให้ลูกค้าลองทดลองเองแล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับ ว่าให้ลูกค้าเขาได้ลองเอามิเตอร์วัด อ่าขาที่ อ่าฝั่ง ดี ซี เข้านะครับ เขาก็ลองวัดดูนะครับ แล้วสรุปว่ามันมันช็อตอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ลูกค้าส่งอะไรมาบ้าง ก็มีสายไฟนะครับ สายไฟสายไฟเส้นเดียวนะครับ สายไฟนี้ไม่ต้องใช้นะครับผมมีอยู่แล้ว ในถุงเขาใส่ถุงมานะครับโอ้ไม่มีการกระแทกด้วยนะครับ ไม่มีการกระแทกด้วย ใส่ถุงมาอย่างเดียว ไม่มีการกระแทกเลยสักนิดเดียวนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับดูรอบๆนะครับว่ามันจะมีส่วนไหนเสียหายไหมครับ ครับดูจาก ฝั่งนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะ ครับ โดยรอบๆ ก็ไม่มีส่วนไหนเสียหายนะครับ ดูแล้วลูกค้ายังไม่เคยซ่อมด้วยนะครับเพราะว่าน็อตเนี่ยยังไม่ได้ถูกถอดเลยนะครับ <coughs> น็อตยังไม่ได้ถอดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาวัดดูแล้วกัน ว่า อ่าจะเป็นยังไงนะครับ ลูกค้าบอกว่า มันเปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราอันดับแรกเราก็ต้องวัดที่ขั้วก่อนนะครับ วัดที่ขั้วก่อนว่า มันช็อตหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเอาน็อตก่อน เอาน็อตออกก่อนดีกว่านะครับ ออกไม่ได้ด้วย อ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาวัดกันนะครับที่มิเตอร์ตัวนี้นะครับ มิเตอร์ตัวนี้เอาไว้วัดช็อตกับวัดโวลต์ได้แค่นั้นนะครับเพราะว่า อ่ามันไม่ได้มาตรฐานอะไรมากมายส่วนที่ผมใช้งานจริงๆวัดอุปกรณ์อะไรก็จะเป็นตัวโน้นนะครับ ตัวโน้นนะครับ ตัวนี้ผมก็เอาไว้วัด อุปกรณ์อะไรต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดดูว่ามันช็อตหรือเปล่าก่อนนะครับ ก็เริ่มจากนะครับเราก็จะวัด ตัวที่ขั้วของ ตัวกริดไทนะครับเราก็ตั้ง มิเตอร์ไว้ที่วัดช็อตหรือวัด ค่าไดโอดนะครับ มันก็จะดังแบบนี้นะครับ ลักษณะ ถ้า ตัวกริดไทตัวนี้มันช็อตนะครับ หมายถึงตัว MOSFET ช็อตหรือข้างในเนี่ยมีอุปกรณ์ตัวใดตัวหนึ่งช็อตเนี่ย มันก็จะปี๊ดทั้งสองข้างนะครับ แต่ถ้ามันปี๊ดข้างเดียวแปลว่าตัวเครื่องตัวนี้ มันไม่ช็อตนะครับ ไฟ ยังค้างอยู่เดี๋ยวต้อง เปิดให้ไฟมัน คลายก่อนนะครับ ฝั่งนี้ดังปี๊ดนะครับ ถ้าเอาขั้วลบจิ้มขั้วบวกขั้วบวกจิ้มขั้วลบมันจะดังนะครับ มันก็จะช็อตถึงกัน ลองอีกข้างนะครับ อีกข้างหนึ่ง ไม่ดังนะครับ ไม่มีปฏิกิริยาขึ้นนะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะดัง ข้างหนึ่ง ไม่ดัง อ่ะสรุปนะครับ ก็คือ กริดไทยอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ รุ่น suoer หนึ่งพัน วี เอ นะครับ suoer หนึ่งพัน วี เอ ตัวนี้นะครับ อ่า ไม่ช็อตด้านในนะครับ ไม่มีส่วนไหนช็อตด้านในนะครับ จึง แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเปิดไม่ติด แต่ว่าเราต้องต้องต้อง เปิดดูนะครับ เปิดดูข้างใน แต่ว่าก่อนที่เราจะเปิดดูนะครับ เราสามารถ test ได้นะครับ เราสามารถ test ได้ test ได้ด้วยด้วยตัวเองนะครับ โดยโดยช่างนี่แหละครับ ต้องมีเครื่องมือนะครับ อย่างเช่น power supply นะครับ power supply ตัวนู้นนะครับ ตัวนู้นเดี๋ยวเราตั้งไฟ ไว้ที่ สี่สิบสอง โวลต์นะครับ แรงดันกระแสเอาสัก สอง แอมป์ก่อนนะครับ เอ ถ้าเครื่อง ไม่ช็อตแบบนี้แล้ว เปิดไม่ติด เราจะลอง เราจะลองเช็ค เอ็ม ซี ยู ดูก่อนนะครับ ก็คือเราจะเอาสายจอนะครับ สายจอ อันนี้สายจอของช่างนะครับ ของผม ของลูกค้าไม่ได้ส่งมาให้นะครับ เสียบเข้าไปเลย นะครับ เสียบเข้าไปเลย นะครับ แล้วก็ต่อไฟเข้านะครับ แล้วก็เราจะดูที่หน้าจอ หน้าจอนะครับ ถ้า หน้าจอติด มีตัวเลข ขึ้นเลขศูนย์หรือ อ่าแสดงผลออกมาเป็นตัวเลขได้ แปลว่า เอ็ม ซี ยู ไม่เสียนะครับ แต่ถ้า เปิดแล้ว หน้าจอติด ไม่มีการแสดงผลคือหน้าจอขาวๆไม่มีตัวเลข ก็หมายความว่า เอ็ม ซี ยู เสียนะครับ ถ้า เอ็ม ซี ยู เสียเราก็จะได้ไม่ต้องแกะออกมานะครับ อันนี้เป็นการเช็คเบื้องต้นนะครับ ใน อาการที่เปิดไม่ติดแล้ว ฝั่ง Input ไม่ช็อตนะครับ เราต้องเช็คตัว เอ็ม ซี ยู ก่อน ตัว suoer หนึ่งพัน วี เอ เนี่ยมันดีอยู่อย่างก็คือเราสามารถเช็คตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัว เอ็ม ซี ยู ก็คือผ่านหน้าจอของตัว suoer เองนะครับ เดี๋ยวเรา ลองจ่ายไฟเข้านะครับ ลองลองเปิดเครื่องดู อ่ะเดี๋ยว ลองเปิดเครื่องเลยนะครับ ตอนนี้ผมจ่ายไฟเข้ามาแล้วนะครับ แรงดัน สิบสอง โวลต์ กระแสที่ สอง แอมป์นะครับ ถ้าเปิดติดหน้าจอขาวไม่มีตัวเลขก็คือ อ่า เอ็ม ซี ยู เสีย แต่ถ้าเปิดติด เปิดไม่ติดนี่แหละครับ แต่หน้าจอแสดงผลเป็นตัวเลข ก็แปลว่า เอ็ม ซี ยู อ่ะไม่เสียสามารถซ่อมได้นะครับ เปิดเลยแล้วกัน อ้าว เครื่องเปิดติดนะครับ เครื่องเปิดติด เครื่องเปิดติดนะครับ หน้าจอก็แสดงผลด้วย นะครับ หน้าจอแสดงผลมีตัวเลขขึ้นเรียบร้อยนะครับ เครื่องเปิดติดแบบนี้ หน้าจอแสดงผลแบบนี้ ก็ ยังไง เราก็ เราก็สามารถที่จะทดลองจ่ายไฟ เอ ซี เข้าได้เลยนะครับ เพราะว่าเครื่องมันเปิดติดนะครับ เครื่องมันเปิดติด เราก็สามารถที่จะจ่ายไฟ เอ ซี เข้าไปได้เลย อ่า ส่วนจะบอกว่าใส่ไฟ เอ ซี เข้าไปแล้วมันจะทำให้ช็อตไม่นะครับ เพราะว่าของผมมีตัว ชุด test ของฝั่ง เอ ซี ชุดหลอดไฟนะครับ ไม่ต้องกลัวช็อตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเสียบสาย เอ ซี เข้าเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเครื่องมันเปิดติด แล้วเราก็จะไป test ที่หลอดไฟก่อนนะครับ ชุด test หลอดไฟเนี่ยก็จะเป็นชุด test ของฝั่ง เอ ซี นะครับ ถ้าหลอดไฟติดนะครับ แปลว่า ตัวกริดไทเนี่ย มีการช็อตฝั่ง เอ ซี นะครับ อ่าโอเค คือต้องติดสว่างนะครับ แปลว่ามันช็อต แต่ว่าเนี่ยมันจะติดรีๆแบบนี้แปลว่ามันมีกระแสไฟไหลผ่านนะครับ ทำให้รู้ว่ามีกระแสไฟไหลผ่านนะครับ หลอดไม่ได้เสียไม่ได้ขาด นะครับ แต่ว่ามันไม่ช็อตนะครับ ถ้าช็อตเนี่ยไฟมันจะสว่าง สว่างโล่งเลยนะครับ แปลว่าฝั่ง เอ ซี ก็ไม่ช็อตนะครับ ถ้าฝั่ง เอ ซี ไม่ช็อตเราก็สามารถบายพาส ไฟ เอ ซี เข้ามาได้เลยนะครับ ที่ตัวเครื่องตอนนี้มีไฟ เอ ซี เข้ามาพร้อมนะครับ และก็ไฟ ดี ซี ก็เข้ามาพร้อมนะครับ อ่า พร้อมที่จะเปิดเครื่องแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะรันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเช็คอาการเบื้องต้นเนี่ย ก็ไม่มีจุดไหน ช็อตหรือเสียนะครับ ตอนนี้เราสามารถเปิดได้เลยนะครับ ถ้าเครื่องมันปกติเนี่ยมันจะรันได้นะครับ ตอนนี้ผมตั้งแรงดันไว้ สี่สิบสอง โวลต์ สอง แอมป์นะครับ เปิดเครื่อง เครื่องเปิดติดนะครับ อ้าว รันด้วยนะครับ ตอนนี้รันแล้วนะครับ เดี๋ยวดูดูว่ามันจะมีวัตต์ออกไหม ตอนนี้ เดี๋ยวเราดูที่วัตต์นะครับ ว่ามันจะออกไหม แต่ตอนตอนนี้ผม limit ไว้แค่สองแอมป์นะครับ สองแอมป์ ยี่สิบแปด วัตต์ ขึ้นไป หนึ่งร้อยเจ็ด วัตต์นะครับ แล้วมันก็ตัดนะครับ ตัว power supply ผมมันจะตัดนะครับ เพราะว่าขึ้นไป สอง แอมป์แล้วมันจะตัด เพราะเรา limit มันไว้นะครับ สรุปแล้วนะครับ ตัวนี้ สรุปแล้วนะครับ ตัวนี้เปิดติดนะครับ รันได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน อ่า อาการมันไม่ได้เป็นอย่างที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ คราวนี้มันเปิดติดรันได้มีวัตต์ออกเนี่ย เราจะทำยังไงนะครับ เราก็จะรันที่ อ่า วัตต์สูงๆเลยนะครับ ลองวัตต์สูงๆเลย เพราะว่าตอนนี้มันมันสามารถที่จะรันได้แล้วนะครับ เป็นว่าเดี๋ยวเรารันที่วัตต์สูงๆเลยแล้วกัน เพราะว่ามันรันได้อยู่แล้วนะครับ ผมก็จะตั้ง ตั้งแรงดัน สี่สิบสอง โวลต์ ตั้งกระแสสูงๆเลยนะครับ ที่ สิบห้า แอมป์ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง ลองรันที่วัตต์สูงๆกันเลยนะครับ การที่เราตั้งแรงดัน สี่สิบสอง โวลต์ กระแสที่ สิบห้า แอมป์เนี่ย กริดไทของ suoer หนึ่งพัน วี เอ เนี่ย standard ของเขาก็คือต้องได้ไฟผลิตออกมาฝั่ง เอ ซี ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย วัตต์นะครับ ถ้าได้มากกว่า ห้าร้อย วัตต์ แปลว่าเครื่องตัวนี้ปกตินะครับ ไม่มีอาการเสียนะครับ เดี๋ยวลองรันกันเลยแล้วกัน รันไหม รันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็คือ suoer เนี่ย พัดลมจะทำงานอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบถึงห้าร้อย วัตต์นะครับ ถ้า สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย วัตต์เนี่ย มันจะทำงานนะครับ พัดลม ลองดูนะครับ พัดลมทำงานแล้วด้วยครับ ดูวัตต์ที่ออกนะครับ สี่ร้อยแปดสิบ ห้าร้อย ดูสองจอเลยก็ได้ครับ ฝั่งขวา ห้าร้อยสามสิบ นะครับที่เห็น ฝั่งซ้ายเดี๋ยวรอดูอีกครั้งนะครับ มันจะวน ฝั่งขวาขึ้นไป ห้าร้อย กว่าแล้วนะครับ ฝั่งซ้าย มันตัดอยู่ มันมีช่วงระหว่างขึ้นลงนะครับ พอถึง สิบห้า แอมป์เนี่ย power supply มันจะตัดนะครับ power supply มันจะตัด เดี๋ยวรอมันขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าหน้าจอด้านซ้ายขึ้นถึง ห้าร้อย วัตต์ก็แปลว่าโอเคนะครับ ส่วนขวาเนี่ยมันก็เป็นหน้าจอวัดตัวนี้แหละ แต่ผมอยากให้เห็นหน้าจอของมันนะครับ ห้าร้อยสาม วัตต์ ห้าร้อยเจ็ด วัตต์นะครับที่เห็น ครับ เครื่องก็รันได้ปกตินะครับ เครื่องรันปกติ พัดลมก็ทำงานปกตินะครับ เอ๊ะสงสัยผมจะต้องมาคุยกับลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันเป็นยังไงแน่นะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยเครื่องมันปกติมาก อ่า ไม่มีอาการผิดปกติตรงไหนเลยนะครับ ก็สามารถเปิดเครื่องได้ ติด สามารถรันได้ วัตต์ได้ตามสเปคที่ suoer เขาทำไว้นะครับ หน้าจอใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะหรือทำอะไรเลยนะครับ แค่เอามาเทสเฉยๆนะครับ ด้วยอาการเบื้องต้น สรุปก็คือมันทำงานปกติ แต่ว่าเดี๋ยวต้องคุยกับลูกค้าอีกทีนึงนะครับ คุยกับลูกค้าก่อนว่า สรุปแล้วมันเป็นยังไงนะครับโอเค เดี๋ยวผมคุยกับลูกค้าก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำ อ่า วิธีการรันแบบยาวๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ หลังจากที่เราเทสด้วย power supply ที่กระแส สิบห้า แอมป์แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็คิดว่าเดี๋ยวผมจะรันจากแผงเลยนะครับ รันจากแผงเลยนะครับ โดยการต่อแผงเข้ามานะครับ จากระบบที่ผมมีอยู่นะครับ ก็ต่อแผงเข้ามานะครับ ต่อแผงเข้ามา อันนี้เราจะรันจากแผงเลยนะครับ เป็นแผงมือสอง สองร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ สองแผงนะครับ ขนานกันมานะครับ เดี๋ยวเราจะลองรันเลยแล้วกันนะครับ เราจะรันกับแผงเลยแล้วกัน คือ ดูซิว่ามันรันกับแผงแล้วจะเป็นยังไงนะครับ มันก็เปิดติดรันปกตินะครับ ก็ยังไม่มีอาการผิดปกตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตต์กันนะครับ ว่ามันขึ้นไหมอ่ามันซูมไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไร วัตต์มันขึ้นอยู่ปกตินะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปล่อยให้มันรันอยู่อย่างนี้นะครับ ผมจะไปปล่อยให้มันรันอยู่อย่างนี้นะครับ อ่า ตอนนี้เวลาบ่ายสองสิบห้านาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะรันจนแดดหมดเลยนะครับ ทั้งวันเลยนะครับ ระหว่างที่อ่าผมปล่อยให้มันรันอยู่เนี่ย ผมก็จะคุยกับลูกค้านะครับ คือตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับลูกค้า แต่ว่าเครื่องมันปกติเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยคุยกับลูกค้าก็ได้นะครับ ว่าเครื่องมันปกติดีไม่มีอะไรนะครับ ผมก็จะปล่อยให้มันรันอยู่อย่างนี้นะครับ ปล่อยให้มันรันด้วยแผงอย่างนี้นะครับ ตอนนี้แผงสองร้อยแปดสิบวัตต์สองแผงมันก็จะรันอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ แผงประสิทธิภาพของผมมันก็ทำได้แค่นั้นนะครับ อาจจะได้มากกว่านั้น ตอนนี้แผงผมหันไปทางทิศตะวันออก อ่าแสงของตะวันนะครับ มันก็ไปคนละทางแล้วนะครับ มันไม่รับ มันไม่ได้องศาแล้ว มันก็เลยได้ประมาณสองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ก็เป็นนั้นว่าเดี๋ยวเราจะรันไว้อย่างนี้นะครับ จนถึงสักสี่โมงเย็นแล้วกันนะครับ บ่ายสองกว่าๆถึงสี่โมงเย็นเลย ถ้ายังไม่มีอะไรผิดปกติก็อ่าคงจะต้องส่งคืนลูกค้าไปนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ซ่อมอะไรนะครับ ก็เป็นอันว่าตัวนี้ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ รับเครื่องลูกค้ามา ผมก็ให้ดูตั้งแต่ต้นที่ผมแกะกล่องจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ เดี๋ยวก็แจ้งลูกค้าไปนะครับ ว่าไม่มีอะไรผิดปกติ สรุปก็คือตัวนี้ไม่ได้เสีย ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถามลูกค้าว่าจะให้ผมถอดฝาแล้วก็เป่าฝุ่นหรือไม่นะครับแค่นั้นเองนะครับทำความสะอาดส่วนภายนอกก็ดูสะอาดอยู่แล้วนะครับพัดลมทำงานปกติก็ไม่มี ตัวไหนผิดปกตินะครับเดี๋ยวจะรันไว้อย่างนี้นะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ทำคลิปให้ดูนะครับผมก็คิดว่าอาการมันจะมีเสียอย่างที่ลูกค้าแจ้งนะครับแต่ตอนนี้มันก็ไม่ได้เสียอะไร ก็ จะทำคลิปให้มันสั้นๆลงนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ ฝากกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับท่านใดที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับ งานซ่อมกริดไทยอินเวอร์เตอร์นะครับผมซ่อมเฉพาะรุ่น low volt นะครับกริดไทย low volt ส่วนรุ่นกริดไทย high volt นะครับ อ่า ยังไม่ซ่อมนะครับตอนนี้เพราะว่างาน low volt เนี่ย อ่ามันมีส่งเข้ามาทุกวันนะครับถ้าเกิดว่าส่งตัว high volt มาเนี่ย มันจะใช้เวลาในการตรวจซ่อมเยอะนานนะครับเดี๋ยวลูกค้าท่านอื่นๆและลูกค้าที่ส่งมาเนี่ยจะรอนานนะครับก็ตอนนี้ก็รับแต่ตัว low volt ไปก่อนนะครับตัว high volt ก็ยังไม่ซ่อมนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ คงจะต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับเข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ